สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ข่าว BoonNews ครับในวันนี้ตรงกับวันพุธที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กับผมรณกร อิ่มกำชัยและทีมข่าว BoonNews เช่นเคยนะครับ สำหรับช่วงเวลาของการติดตามรับชม BoonNews ในวันนี้ครับคุณผู้ชมก็สามารถติดตามรับชมได้นะครับผ่านทาง Facebook Fanpage BoonNews ครับ YouTube Channel พิมพ์คำว่าข่าว BoonNews Zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม ติดตามรับชมผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี นอกจากนี้มีการออกอากาศผ่านทางสถานี จี บี เอ็น บาย ดี เอ็ม ซี ช่องนี้ช่องเดียวด้วยครับ ก่อนที่เราจะไปติดตามรับชมรับฟังข่าวสารงานบุญนะครับเช่นเคยจะได้น้อมนำทบทวนโอวาทของหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่ที่จะเกื้อกูลต่อการเข้าถึงพระรัตนตรัยภายในครับ โอวาทหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่นะครับในบทที่ว่า มหากุศลอันยิ่งใหญ่ การปฏิบัติธรรมเป็นทางมาแห่งมหากุศลอันยิ่งใหญ่ ดังนั้นต้องตั้งใจปฏิบัติกันให้ดีเป็นพิเศษ ถ้าเราปรารถนาจะได้บุญมากๆอยากให้ชีวิตของเราสมบูรณ์ก็ต้องปฏิบัติธรรมให้ถึงพระธรรมกายให้ได้ เพราะบุญกุศลและความบริสุทธิ์ความดีงามทุกอย่างรวมประชุมอยู่ในพระธรรมกายซึ่งมีอยู่ในตัวมนุษย์ทุกๆคนในโลก ไม่จำกัดเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ ถ้าทุกคนทั่วโลกเข้าถึงพระธรรมกาย โลกจะพบสันติสุขที่แท้จริงโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่ครับ ข่าวสารงานบุญแรกนะครับคณะท่านเจ้าภาพพร้อมด้วยสาธุชนร่วมทอดผ้าป่าสถาปนาอาคารดีรี่ณห้องสัมมนา เอส พี ดี เจ็ด สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีครับ สำหรับพิธีทอดผ้าป่าสถาปนาอาคารดีรี่ได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาณห้องสัมมนา เอส พี ดี เจ็ด สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ซึ่งมีท่านเจ้าภาพได้ร่วมสร้างร่วมสถาปนาอาคารดีรี่ให้บังเกิดขึ้นมาเพื่อใช้เป็นสถานที่เผยแผ่ค้นคว้าวิจัยและรักษาหลักฐานธรรมกาย จากทั่วโลกให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ ซึ่งอาคารดีรี่แห่งนี้ตั้งอยู่ที่เมืองดันนีดินประเทศนิวซีแลนด์ โดยก่อนที่จะประกอบพิธีทอดผ้าป่าคณะท่านเจ้าภาพได้อัญเชิญแผ่นสแตนเลสเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีตามลำดับ ก่อนที่คณะประธานทุกคณะจะได้อัญเชิญพานผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีวางบนแท่นเบื้องหน้าคณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปีติใจ ต่อด้วยท่านประธานผ้าป่านะครับคือกัลยาณมิตรไพศาลทวีชัยถาวรและกัลยาณมิตรสวนีหิรัญยสิริจะได้อัญเชิญผ้าป่าเคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ทั้งนี้กัลยาณมิตรไพศาลทวีชัยถาวรได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นท่านประธานสงฆ์คือพระมหาสุธรรมสุรัตโน ปริญญาธรรมเก้าประโยค ด็อกเตอร์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ประธานอำนวยการสถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัยหรือดีรี่ ได้นำกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย พร้อมกันนี้คณะสงฆ์และคณะท่านเจ้าภาพได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันกลั่นกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับกุศลจากการทอดผ้าป่า ตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย จากนั้นกัลยาณมิตรไพศาลทวีชัยถาวรและกัลยาณมิตรสวนีหิรัญยสิริกล่าวคำถวายผ้าป่า ในส่วนของคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า ต่อด้วยพิธีวางแผ่นสแตนเลส โดยมีประธานผ้าป่าวางแผ่นสแตนเลสเป็นปฐมฤกษ์ ตามด้วยคณะท่านเจ้าภาพได้วางแผ่นสแตนเลสตามลำดับด้วยความปลื้มปีติล้นใจ ก่อนที่ทุกท่านจะได้รับชมสื่อวิดีทัศน์และรับฟังการบรรยายเรื่องพจนานุกรมภาษาช็อกเตียนโดยพระเกียรติศักดิ์กิติปัญโย นักวิชาการสถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัยดีรี่ หลังจากนั้นท่านเจ้าภาพได้นำกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆดังนี้ พิธีกล่าวคำสถาปนาอาคารดีรี่เป็นภาษาบาลีและภาษาไทย พิธีกล่าวคำถวายกองทุนสนับสนุนงานวิจัยดีรี่ พิธีกล่าวคำถวายกองทุนเก้ากุมภาพันธ์ พิธีกล่าวคำถวายคัมภีร์พุทธโบราณเป็นภาษาบาลี ภาษาไทยและภาษาจีน พิธีกล่าวคำถวายกองทุนการศึกษา สืบค้นหลักฐานธรรมกาย พิธีกล่าวคำอธิษฐานจิตเพื่อตั้งผังสำเร็จ พร้อมกันนี้คณะท่านประธานได้น้อมถวายเครื่องไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ทุกท่านคือบุคคลสำคัญในการร่วมสถาปนาอาคารดีรี่ ได้ร่วมกันน้อมถวายด้วยความปลื้มใจ ดีใจ สุขใจและอิ่มบุญ เพราะปัจจัยทุกบาทที่ทุกท่านได้ถวายแปลเปลี่ยนเป็นอริยทรัพย์ จากนั้นได้ประกอบพิธีมอบทุนการศึกษาให้แด่พระภิกษุสามเณรผู้สอบผ่านปริญญาธรรมแปดประโยคและเก้าประโยค ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุนการศึกษาสำหรับสามเณรเรียนดี ทุนการศึกษาสำหรับผู้ที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทุนการศึกษาสำหรับนักวิชาการ และนักวิชาการสมทบสถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัย ที่ได้ทุ่มเทชีวิตจิตใจในการศึกษาค้นคว้า พร้อมทั้งถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกัน ในโอกาสนี้ทุกท่านได้ร่วมกันประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทาน น้อมอุทิศถวายแด่พระเดชพระคุณพระสุธรรมยานวิเทศ โดยมีกัลยาณมิตรศรีวันเตียรวนิชประธานฝ่ายฆราวาส วางพวงมาลัย ด้านหน้าภาพของพระเดชพระคุณพระสุธรรมยานวิเทศ พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ได้สวดพระพุทธมนต์ในบทธรรมนิยาม ซึ่งการบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทาน เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทิตา แด่พระเดชพระคุณพระสุธรรมยานวิเทศ หรือท่านเจ้าคุณหลวงนาสุธรรมโม ถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่ ในปีนี้จะมีอายุวัฒนมงคลครบรอบ เจ็ดสิบสี่ ปี ทั้งนี้คณะสงฆ์ได้ทอดผ้าบังสุกุล ส่วนคณะประธานนำกล่าวคำถวายต่างๆ และคณะท่านเจ้าภาพกองบุญได้ทอดผ้าบังสุกุลตามลำดับ นอกจากนี้คณะท่านเจ้าภาพได้น้อมถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ จากนั้นได้ถวายปัจจัยแด่ท่านประธานสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสมโภชนียกถาใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า จากมโนปณิธานของหลวงพ่อธรรมชโย องค์สถาปนาสถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัยดีรี่ ที่มีความปรารถนาอย่างสูงสุด ที่จะให้มีการสืบค้น ศึกษาวิจัย หลักฐานธรรมกาย และวิธีการปฏิบัติ เพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกายที่มีอยู่ในคัมภีร์พุทธโบราณ และหลักฐานต่างๆ โดยวิธีการขั้นตอนที่มีระบบแบบแผน และมีมาตรฐานตามหลักสากลเป็นที่ยอมรับกันได้ทั่วโลก จึงได้สถาปนาสถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัยให้บังเกิดขึ้น การที่เราสถาปนาอาคารดีรี่ให้อาคารนี้สำเร็จ เมื่อสำเร็จแล้วจะเป็นก้าวแรกที่เรามีอาคารสำนักงานใหญ่ที่มั่นคง ต่อไปการศึกษาค้นคว้าหลักฐานธรรมกายก็จะพัฒนายิ่งยิ่งขึ้น และจะเป็นแหล่งที่รวบรวมความรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติในทางพระพุทธศาสนา เมื่อทุกคนได้อ่าน ได้ทราบ ได้ศึกษา และปฏิบัติแล้ว จะเข้าถึงความสุขภายใน เข้าถึงสันติสุข และจะเข้าถึงพระธรรมกายในที่สุด โดยที่มีพวกเราทุกคนช่วยกันสนับสนุน การที่เราได้ให้กำลังใจ ช่วยกันสนับสนุนปัจจัย ให้งานค้นคว้าหลักฐานธรรมกายได้รวดเร็ว ซึ่งทีมงานทุกคนก็ตั้งใจบูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโยอีกด้วยครับ
วันนี้ก็รู้สึกปลื้มปิติใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นวาระสำคัญนะครับ ทั้งเป็นการเป็นพิธีการที่เกี่ยวข้องกับการที่เราจะสถาปนานะครับอาคารของสถาบันดีรี่ รวมถึงได้ร่วมบุญกองทุน เก้า กุมภาซึ่งเกี่ยวเนื่องกับ ท่านเจ้าคุณหลวงนาสุธรรมโมนะครับ ที่รู้สึกปลื้มปิติใจมากๆเลยวันนี้นะครับ ก็คือสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คือการที่ ชาวโลกเนี่ยจะเข้าใจนะครับ หรือว่าเชื่อมั่นนะครับ ว่าวิชาธรรมกายเนี่ยนะครับ มีจริงเนี่ยนะครับ ก็ต้องมีหลักฐานทางวิชาการนะครับ ซึ่ง ควรจะต้องมีหลักฐานที่สามารถที่จะเป็นที่ยอมรับนะครับ อย่างเป็นสากลได้ ซึ่งสถาบันดีรี่แห่งนี้นะครับ ที่ตั้งขึ้นอยู่ที่ดานีดินประเทศนิวซีแลนด์แห่งนี้นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นสถาบันที่จะเป็น ศูนย์รวมนะครับ แหล่งข้อมูลนะครับ หลักฐานของวิชาธรรมกายนะครับ ซึ่งจะเป็นจุดสำคัญเลยนะครับ เพื่อการเผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลกนะครับ อย่าง ที่เป็นความน่าเชื่อถือนะครับในมุมมองของนักวิชาการนะครับรู้สึกปลื้มปิติใจอย่างยิ่งที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยนะครับได้มอบดวงแก้วดีรี่มณีธรรมชัยนะครับเพื่อเป็นหลักหลักใจหลักชัยนะครับที่จะนำไปประดิษฐานที่สถาบันดีรี่ที่นิวซีแลนด์แห่งนี้ด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการสานต่อนะครับทั้งมโนปณิธานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับแล้วก็งานที่ท่านเจ้าคุณหลวงน้าสุธรรมโมได้วางรากฐานไว้จนปัจจุบันนี้นะครับท่าน พระอาจารย์ผอ.นะครับสุธรรมสุรัตโนก็ได้มาสานต่อตรงนี้ก็รู้สึกภาคภาคภูมิใจนะครับกับความสำเร็จในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าตัวผมเองนะครับก็เคยศึกษาอยู่ที่ University of Otago ที่เมืองดานิดินแห่งนี้นะครับเป็นเวลาถึงห้าปีได้เห็นความสำเร็จครั้งนี้ก็รู้สึกปลื้มปิติใจเป็นอย่างยิ่งมากๆเลยครับ
มากันที่ข่าวสารงานบุญนะครับจากกองต้อนรับชาวต่างประเทศสำนักต่างประเทศวัดพระธรรมกายนะครับโดยมีชาวโคลอมเบียได้เดินทางมาเยี่ยมชมวัดพระธรรมกายซึ่งมีความสนใจในการฝึกสมาธิเป็นอย่างมากทีเดียวครับ ผู้ที่มาเยี่ยมชมวัดพระธรรมกายนะครับคือชาวโคลอมเบียสองท่านครับนั่นก็คือคุณมาโคไบมูเดส เป็นนักการตลาดดิจิทัลนะครับ และเพื่อนในกลุ่มผู้ปฏิบัติสมาธิได้มีโอกาสเดินทางมาเยี่ยมชมวัดพระธรรมกายด้วยความตั้งใจแน่วแน่ โดยคุณมาโคนะครับเคยมีโอกาสเข้าร่วมโครงการอุปสมบท ของโครงการอบรมธรรมทายาทนานาชาติหรือ ไอ ดอป วัดพระธรรมกายเมื่อประมาณ สิบ ปีที่ผ่านมา และในช่วงของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับได้มีโอกาสร่วมปฏิบัติธรรมสมาธิออนไลน์กับกลุ่มเพื่อนอย่างสม่ำเสมอ การมาเยือนครั้งนี้นะครับก็มีเป้าหมายสำคัญที่จะได้นำพาเพื่อนที่ได้มีโอกาสสนใจในการนั่งสมาธิมารู้จักวัดพระธรรมกายมากขึ้น โดยก็มีโอกาสเข้าร่วมโปรแกรมการเยี่ยมชมวัดอย่างครบถ้วนทีเดียวนะครับตั้งแต่ร่วมบุญถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานที่หอฉันคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง รับชมสื่อวิดีทัศน์ประวัติวัดพระธรรมกายและเยี่ยมชมอาคารต่างๆของวัดพระธรรมกายอาทิ อาคารร้อยปีคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง เยี่ยมชมนิทรรศการนะครับคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงที่ชั้นสี่ของอาคารร้อยปีด้วย จากนั้นนะครับก็ได้มีโอกาสศึกษาทั้งประวัติและปฏิปทาของมหาปูชนียาจารย์ตั้งแต่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารแล้วก็รวมไปถึงคุณยายอาจารย์ด้วยนะครับตอนนี้ด้วยการรับชมอุโบสถวัดพระธรรมกายครับซึ่งเป็นอุโบสถพระไตรปิฎกมีโอกาสได้สักการะพระประธานภายในอุโบสถด้วย ซึ่งก็สร้างความประทับใจเป็นอย่างดีนะครับให้กับชาวต่างประเทศทั้งสองท่านทีเดียวครับ จากนั้นนะครับก็ได้รับฟังข้อมูลประวัติของการสร้างวัดพระธรรมกาย ภายใต้นะครับ การกำเนิดขึ้นของวัดพระธรรมกายผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนั่นคือคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง คุณมาโคนะครับยังได้มีโอกาสพาเพื่อนนะครับไปยังด้านหน้าของพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ แล้วก็ได้ร่วมสักการะพระมหาธรรมกายเจดีย์ด้วยนั่นเองครับ ในส่วนของคุณมาโคนะครับผู้ทำหน้าที่ของยอดกัลยาณมิตรก็ได้เล่าถึงประสบการณ์จากการเข้าร่วมโครงการอุปสมบทให้ฟังนะครับว่า เป็นโอกาสอันสำคัญที่ทำให้ได้ศึกษาพระพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้งแล้วก็ค้นพบเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิต ทั้งสองท่านนะครับได้มีโอกาสเข้าเยี่ยมชมศาสนสถานต่างๆของวัดพระธรรมกายก็ได้เห็นความงดงามของสถาปัตยกรรม รวมไปถึงทั้งการออกแบบการก่อสร้างเรียกว่าเป็นการออกแบบเพื่อประหยัดสุดและประโยชน์สูงนั่นเอง เห็นถึงความสะอาดแล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยของวัดพระธรรมกายด้วยนะครับนี่ก็คือความประทับใจเบื้องต้นของชาวโคลัมเบียทั้งสองท่านครับ มาต่อกันที่ข่าวสารงานบุญต่อไปนะครับธุดงคสถานอุดรธานีได้จัดพิธีบุพเปตพลีครั้งที่ หกสิบเจ็ด ครับเพื่อสืบสานประเพณีอันงดงามและเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนได้แสดงความกตัญญูกตเวทิตาด้วยการประกอบพิธีบำเพ็ญอุทิศส่วนกุศลให้แด่บรรพบุรุษและหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วครับ ภายในงานนะครับคณะกัลยาณมิตรชาวจังหวัดอุดรธานีครับแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงได้ร่วมพิธีกรรมงานบุญอย่างพร้อมเพรียงกันณศาลาปฏิบัติธรรมธุดงคสถานอุดรธานี โดยกิจกรรมเริ่มต้นขึ้นด้วยครับทุกท่านได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยโดยท่านประธานบุญพิธีนะครับจากนั้นก็กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย ตามด้วยการปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนาเพื่อกลั่นกายวาจาใจของทุกท่านให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส หลังจากนั้นก็ได้ร่วมกันรับฟังการสวดพระพุทธมนต์โดยคณะสงฆ์นะครับและร่วมกันทอดผ้าบังสุกุลที่ด้านหน้าอาสน์ จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายมัตตกาภัตตาหารเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วนะครับพิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยเทยธรรมพิธีกล่าวคำถวายยารักษาโรคพิธีกล่าวคำถวายผ้าไตรจีวรพิธีกล่าวคำถวายกัปปิยภัณฑ์นะครับ จากนั้นผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันถวายปัจจัยเทยธรรมบริวารต่างๆนะครับแด่คณะสงฆ์ สำหรับพิธีบุพเปตพลีนะครับก็เป็นการ ทำเพื่อทำกิจกรรมของชาวพุทธที่จัดขึ้นเป็นประจำในทุกวันพระเป็นการตอกย้ำความสำคัญของการทำบุญประกอบบุญญกริยาจากปฏิทานามัยบุญที่สำเร็จด้วยการอุทิศบุญกุศลนั่นเอง ก็ถือได้ว่าทุกท่านนะครับมีความกตัญญูกตเวทิตานะครับ ต่อบรรดาหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วโดยเฉพาะบิดามารดาด้วยอนุโมทนาบุญกับทุกท่านครับ ไปต่อกันที่ข่าวสารงานบุญจากวัดไทยในต่างแดนนะครับหรือศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในต่างประเทศในช่วง One News ครับ One News นำพาคุณผู้ชมทั่วโลกไปร่วมอนุโมทนาบุญกันที่วัดแรกนะครับนั่นก็คือวัดพระธรรมกายโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นได้จัดกิจกรรมปฏิบัติธรรมพิเศษสำหรับชาวท้องถิ่นเพื่อเผยแผ่สันติสุขภายในจากการทำสมาธิครับ ที่โอซาก้านะครับภายในงานพระมหาแสงชัยคุณัทโรครับผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายโอซาก้าก็ได้นำชาวท้องถิ่นนะครับได้ศึกษาพุทธประวัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารวมไปถึงได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมแนะนำวิธีการปฏิบัติธรรมเบื้องต้นโดยเน้นการวางใจอย่างเบาสบายที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เป็นของสากลที่ทุกคนทุกเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์สามารถกระทำได้นั่นเองครับ การปฏิบัติธรรมในครั้งนี้นะครับชาวท้องถิ่นหรือชาวญี่ปุ่นที่เข้าร่วมกิจกรรมก็ต่างมีผลการปฏิบัติธรรมที่ดีทีเดียวครับหลายท่านก็เข้าถึงความสงบภายในเข้าถึงความผ่อนคลาย หลายท่านก็เข้าใจถึงหลักการนะครับในทางพระพุทธศาสนาอย่างมากขึ้นด้วย จากนั้นในภาพนะครับก็มีการฝึกโยคะนะครับผ่อนร่างกายให้สบายเพื่อนำมาซึ่งใจที่สบายนั่นเองครับน้อมนำใจสู่การประพฤติปฏิบัติธรรมท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่น หลังจากที่กายสบายใจสบายดีแล้วนะครับได้รับฟังเรื่องราวดีๆจากทางพระอาจารย์แล้วทุกท่านก็ร่วมกันถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์นะครับแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเพื่อสร้างสัมพันธ์อันดีระหว่างชาวไทยและก็ชาวญี่ปุ่นผ่านการเรียนรู้ประเพณีงดงามของชาวพุทธครับ ทั้งนี้ที่วัดพระธรรมกายโอซาก้านะครับก็ยังคงเดินหน้าจัดปฏิบัติธรรมให้กับชาวท้องถิ่นอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อเผยแผ่สันติภาพภายนอกนะครับที่เริ่มต้นจากสันติสุขภายในใจไปสู่ชุมชนแล้วก็สังคมชาวญี่ปุ่นต่อไปอนุโมทนาบุญนะครับนี่คือภาพจากวัดพระธรรมกายโอซาก้าครับ จากแดนอาทิตย์อุทัยครับมาต่อกันที่สหรัฐอเมริกากันบ้างกิจกรรมงานบุญของวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียครับได้จัดกิจกรรม Full Moon Meditation จัดกิจกรรมนั่งสมาธิให้กับชาวท้องถิ่นในคืนวันพระจันทร์เต็มดวงครับ Full Moon Meditation ปีนี้นะครับแผนกเผยแผ่ธรรมะชาวท้องถิ่น Peace Point Meditation ของวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียครับได้จัดกิจกรรม Full Moon Meditation ให้กับชาวท้องถิ่นในคืนวันพระจันทร์เต็มดวง ซึ่งทุกท่านนะครับก็ได้มีการจัดกิจกรรมนะครับพร้อมกับวัดพระธรรมกายในภาคพื้นอเมริกาและก็แคนาดา มีทั้งระบบออนไลน์นะครับแล้วก็ร่วมกิจกรรมที่ห้องปฏิบัติธรรมของวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียครับ เพื่อเป็นการรวมใจของผู้คนทั่วโลกไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็ตามก็สามารถร่วมกิจกรรมได้ โดยครั้งนี้ก็มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับจำนวน สี่สิบสี่ คน ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์พระนิโคลัสธานิสโรนะครับพร้อมด้วยพระอาจารย์แดเนียลธรรมรโกได้บรรยายธรรมะแล้วก็นำนั่งสมาธิ โดยทุกท่านได้มีโอกาสนะครับจุดประทีปที่ภายนอก จนนำมาสู่การจุดประทีปภายในด้วยการหลับตาสบายๆผ่อนคลายร่างกายแล้วก็ให้กายและใจรวมเป็นหนึ่งเดียวกันครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อทุกท่านเข้าสู่สภาวะของความสงบนิ่ง หลายท่านได้เล่าให้ฟังนะครับว่าเริ่มต้นจากการนึกถึงดวงจันทร์ที่ศูนย์กลางกายอย่างง่ายๆสบายๆหลายคนนะครับรู้สึกถึงพลังหรือว่า energy ของการนั่งสมาธิรวมกันเป็นหมู่คณะที่มีประสบการณ์ที่เบาสบายผ่อนคลาย บางท่านนะครับก็รู้สึกว่าตัวโล่งว่างสบายผ่อนคลายร่างกายนะครับแล้วก็กว้างออกไป หลายคนก็ดีใจนะครับที่เห็นผู้ที่ชอบนั่งสมาธิเหมือนกันมาร่วมกันทำกิจกรรมดีๆเช่นนี้ครับ หลังจากที่ได้เข้าถึงความสุขภายในแล้วนะครับพระอาจารย์ท่านก็ได้เข้าสู่ช่วงเวลาของการซักถามการปฏิบัติธรรมนะครับ แล้วก็เข้าสู่ช่วง คิว แอนด์ เอ นะครับ Question and Answer หลายท่านที่มีคำถามสงสัยก็ได้กราบเรียนถามพระอาจารย์พระอาจารย์ท่านก็ตั้งใจตอบนะครับเพื่อให้ทุกท่านได้มีโอกาสเข้าถึงสันติภาพภายนอกที่เริ่มต้นจากสันติสุขภายในใจ ทุกท่านครับนี่คือภาพบรรยากาศกิจกรรมงานบุญแล้วก็กิจกรรมดีๆนะครับของการสร้างสันติภาพที่วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียผ่านการนั่งสมาธิครับ จากที่แคลิฟอร์เนียครับมาต่อกันที่ปาล์มบีชนะครับกิจกรรมงานบุญของวัดพระธรรมกายปาล์มบีชนั้นได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลเนื่องในวันมหาปูชนียาจารย์เพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทิตาน้อมระลึกนึกถึงมหาปูชนียาจารย์ทั้งสามท่านครับ ที่ปาล์มบีชนะครับก็เริ่มต้นกิจกรรมงานบุญด้วยการที่พระอาจารย์สุเวชนะครับปัทมวังโสท่านประธานสงฆ์นำทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยครับ จากนั้นทุกท่านก็ร่วมกันเจริญสมาธิภาวนา จากนั้นได้มีการกล่าวคำอาราธนาศีลครับกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรสมบูรณ์นาคหนุนกัลยาณมิตรปุณศรีดามวนิชเพียสกัลยาณมิตรที่คำพรสทนพานิช และกัลยาณมิตรอัครพักษ์ทรานส์ครับ จากนั้นผู้มีบุญได้ร่วมกันถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ และเข้าสู่ช่วงเวลาของการปฏิบัติบูชาในพิธีสักการะแด่มหาปูชนียาจารย์ เริ่มต้นจากอามิสบูชานะครับโดยผู้แทนสาธุชนครับที่น้อมถวายพานธูปเทียนแพสักการะ คือกัลยาณมิตรสมบูรณ์นาคหนุน ผู้แทนน้อมถวายพานธูปพุ่มสักการะคือกัลยาณมิตรภูลศรีด่านวนิชเพียสกัลยาณมิตรอิสระพงษ์สามหมอกัลยาณมิตรที่คำพรสถานพานิชและกัลยาณมิตรดัชนีปรูกี้ จากนั้นสาธุชนที่มาร่วมงานได้ร่วมกันอัญเชิญขบวนพานสักการะ โดยมีการวางด้านหน้ารูปภาพของมหาปูชนียาจารย์ หลังจากที่ถวายอามิสบูชาเสร็จเรียบร้อยเข้าสู่ช่วงเวลาของการปฏิบัติบูชา ทุกคนหลับตารวมใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนะครับ ด้วยร่างกายที่สบายใจที่สบายกายและใจรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน ร่วมกันรับฟังโอวาท จากนั้นก็เข้าสู่ช่วงเวลาของการตักบาตรพระนะครับสืบสานอารยประเพณีงดงามของชาวพุทธแล้วก็น้อมนำบุญนี้บูชาธรรมแด่มหาปูชนียาจารย์นั่นเอง จากนั้นก็ได้มีโอกาสรับฟังสมโภชนียกถาจากคณะสงฆ์ด้วยนะครับโดยมีใจความสำคัญเรื่องของการเผยแผ่สมาธิและวิชาธรรมกายไปทั่วโลก เดี๋ยวเริ่มต้นจากตัวเราครับซึ่งทวีปอเมริกาตอนนี้ก็มีกระแสอย่างมากทีเดียวนะครับในโครงการ Walk for Peace ทำให้ทุกคนสนใจพระพุทธศาสนามากขึ้นอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ คุณผู้ชมครับมาต่อกันที่ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรกันบ้างนะครับมาติดตามรับชมว่ามีที่ใดที่ได้สถิติสิบอันดับแรกผ่านช่วงท็อป สิบ กันครับ ท็อป สิบ นะครับมาติดตามรับชมยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศก่อนเลยครับอันดับหนึ่งคือจังหวัดอ่างทองครับอันดับสองสกลนครอันดับสามจังหวัดเลยครับอันดับที่สี่จังหวัดอำนาจเจริญอันดับที่ห้าจังหวัดสระบุรีครับอันดับที่หกลำปางอันดับที่เจ็ดอุบลราชธานีอันดับที่แปดนครราชสีมาอันดับที่เก้าลำพูนครับและอันดับที่สิบจังหวัดอุดรธานีครับ ส่วนยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในต่างประเทศกันบ้างนะครับนำมาเลยที่สหรัฐอเมริกานั่นก็คือวัดพระธรรมกายฟลอริดาครับอันดับที่สองวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียอันดับที่สามวัดพระธรรมกายไต้หวันครับอันดับที่สี่วัดภาวนานางาโนอันดับที่ห้าวัดพระธรรมกายบริสเบนอันดับที่หกวัดพระธรรมกายบอกโดครับอันดับที่เจ็ดวัดพุทธนอร์ทไรน์เวสต์ฟาเลนอันดับที่แปดวัดพระธรรมกายโอซาก้าอันดับที่เก้าวัดพระธรรมกายจอร์เจียครับและอันดับที่สิบวัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์นะครับ มาต่อกันที่ข่าวสารงานบุญนะครับเชิญชวนทุกท่านยังคงร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรครับโดยเราจะมีการฉลองชัยชิตังเมในวันมาฆบูชาวันอังคารที่สามมีนาคมที่จะถึงนี้ด้วยตัวเลขยอดสวดนะครับ แปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้าน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จบครับสวดแล้วก็ส่งยอดกันได้ที่ for brighter world dot com นะครับ ข่าวต่อไปเชิญชวนน้องๆเยาวชนชายครับอายุ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ปีเข้าร่วมโครงการหนองแก้วประเรียนธรรมรุ่นที่สิบสี่แล้วนะครับอบรมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมถึง ยี่สิบสาม เมษายน ณ ค่ายจองแชมป์หมู่กุฏิสามเณรประเรียนธรรมครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สอง แปด แปด หนึ่ง ครับ ศูนย์ หก สอง ห้า เจ็ด เก้า เก้า สาม สอง แปด นะครับ ข่าวต่อไปโครงการอบรมสามเณรเช่นเดียวกันนะครับมีการอบรมสามเณรยุวธรรมทายาทรุ่นที่สามสิบสี่นะครับและมัชฌิมธรรมทายาทรุ่นที่สามสิบครับอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะครับถึง ยี่สิบหก เมษายน ณ ศูนย์ฝึกอบรมธรรมทายาทวัดพระธรรมกายครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหมายเลขโทรศัพท์สองเบอร์ครับ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก ศูนย์ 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 เก้า สอง เจ็ด เจ็ด เก้า สอง ศูนย์ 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 สมัครผ่านไลน์ก็ได้นะครับที่ แอท ที ที วาย ศูนย์ เจ็ด สอง มีเว็บไซต์ให้ติดตามรายละเอียดนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ที ที วาย ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม ครับ ข่าวต่อไปครับจะมีงานบุญใหญ่ที่วัดพระธรรมกายชิคาโกนะครับในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่จะถึงนี้ในพิธีอัญเชิญรูปหล่อของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารนะครับก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทั้ง Facebook Fanpage ไลน์ Official สแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอได้เลย ส่วนที่ประเทศไทยอยากร่วมบุญนะครับที่บูธภาพจักรวาลเสา โอ เจ็ด ทำที่ท่านได้ที่เรานะครับ ทั้งหมดนี้คือข่าว BoonNews ที่นำมาฝากคุณผู้ชมทั่วโลกนะครับสำหรับช่องทางการติดตามรับชมข่าวสารงานบุญในวันนี้ครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ผ่านทาง Facebook Fanpage BoonNews ครับ YouTube Channel พิมพ์คำว่าข่าว BoonNews Zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม ติดตามรับชมผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี นอกจากนี้มีการออกอากาศผ่านทางสถานี จี บี เอ็น by ดี เอ็ม ซี ช่องนี้ช่องเดียวด้วยครับ ก่อนจากลากันไปนะครับปิดท้ายกันด้วยพุทธศาสนสุภาษิตนะครับความว่า ขันติสาหะสวารณา ความอดทนห้ามไว้ได้ ซึ่งความผลุนพลัน รณกร อิ่มกำชัยพร้อมด้วยทีมข่าว BoonNews ลาไปก่อนนะครับขอกราบอนุโมทนาบุญสวัสดีครับ